เห็นครับ
Family.
มันต้องเดินอีกแบบหนึ่งแต่ว่าไม่สี่นะครับ ไม่ได้สี่นะครับสีพิกเกอร์เสียชีวิตโอ้สีพิกเกอร์เสียชีวิตนะครับก็ฮิวฮิวฮิวนี้ มาจริงไปที่ครับเนี่ยอุ้ย มาจริงนะครับเนี่ยขอยัดพลากเนี่ยเก็บ stack แล้วก็พุ่งแล้วก็สวบเข้าให้อีกทีเรียบร้อยครับดูจากทรงนี้แล้วเปิดได้ก่อนยิ่งดีครับ เปิดก่อนได้ไม่มีปูดเปิดก่อนไม่มีปูดตามนี่ เรียบร้อยบอกเลย <laughs> นั่นมี flicker หรือเปล่าครับ ซึบซึบ โอ้โดนอีกแล้ว Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ในคลิปแรกที่เพื่อนๆจะได้เห็นนั้นคือมาจ้าที่ยังโกงที่ยัง bug damage อยู่นะครับผมวันนี้เราจะมี 2 คลิป จะเป็นมาจ้าตอนโกงกับมาจ้าตอนปกตินะครับซึ่งมีเพื่อนบอกว่ามาไม่ใช่มาจ้าฉีเนี่ยแก้มาจ้าได้นะครับ มาเลย ขออนุญาตลอง แต่ว่าผมคิดว่า
Sometimes a fight
ต้องเวล 4ว่ะ
is an argument.
มันน่าจะลงคล้ายๆกับแก้ชาร์ลอตที่ชาร์ลอตเก็บ stack ด้วยนั่นไอ้นี่ต้องเก็บ stack ก่อนใช่ไหม สองโอ้โหชิบหายอะ ขอปูแล้วกันปูแล้วกันโอ้โหมันจะเอาชีวิตผมโอ้ โอ้โหดอลลาร์มา ดอลเลียผมคิดว่านั่นแหละเลเวล4ว่ะ เท่าที่เลเวล2ผมโดนนะ <laughs> ต้องรอไปก่อนเลยครับ
Sometimes life is difficult.
จริงฉีมันเป็นตัวเก่งอยู่แล้วนะผมมีคลิปฉีแบบเยอะแบบว่าอย่างจัดเลยนะครับแต่แทบจะไม่ได้ลงเพราะว่ามันมีเยอะเกิน มันมีเยอะเกินเป็นตัวที่ทนได้แทบจะทุกตัวเลย
I must carry my ancestors' legacy.
เอาเลยนะเพื่อนบาฮาร่า แบล็กแพนเตอร์มาเติมแต่นายเล่นม้านะ นั่นเป็นเสือเลยบาฮาร่าเนี่ย งั้น ผมจะมีสูตรนี่ครับ เดินมานี่เลย เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมแต่ว่าตรงนี้เขาน่าจะเห็นแหละว่าฉีมาเดินเห็นครับ
Family.
มันต้องเดินอีกแบบหนึ่งแต่ว่าไม่สี่นะครับ ไม่ได้เป็นสี่นะครับสีพิกเกอร์เสียชีวิตโอ้สีพิกเกอร์เสียชีวิต มันจะต้องเดินมาทางซ้ายนี่เว้ยเขาถึงจะไม่รู้ แสดงว่าตรงนี้ทำไม่ได้นะครับ ก็มาลองด้วยไม่เคยเหมือนกัน เวทเลยครับนาคอสไม่มีว่าฟ้าก็เหมือนพิการไปเลยในช่วงไหน เมนนาคอส
Sometimes
อาฮือขอละกัน ส่วนได้นะครับเนี่ยเอาจริง แต่ว่า โหมันสี่ว่ะ ยังไม่รู้ว่าขอฮิวด้วยแป๊บนึง มี buff ฟ้าก็เหมือนไม่ต้องกลับบ้านนะครับก็ฮิวฮิวฮิวใน มาจริงไหมครับเนี่ยอุ้ย มาจริงนะครับเนี่ยขอยัดพลากเนี่ยเก็บ stack แล้วก็พุ่งแล้วก็สวบเข้าให้อีกทีเรียบร้อยครับ อวสานมาจ้า <laughs> คล้ายๆกัน ชนคล้ายๆกันเลย อารมณ์เดียวกับชนชาลอตเลย
Sometimes life is difficult.
พอชาลอตไม่ได้เก็บ ชาลอต stun ใช่ไหมก็กว่าจะเก็บ stack นู่นนี่นั่นไอตัวนี้เหมือนกันแต่ว่ามันจะถ้าเขาเชื่อมเราผมคิดว่า มันก็ได้แหละ แต่ว่าเราก็เอา กำไรตรง stun มาทำ damage นู่นนี่นั่นไปก่อนนะครับในช่วงที่เรา stun เขา ก่อน
I must carry on my ancestors' legacy.
ถ้าเปิดได้ก่อนยิ่งดีเลย ดูจากทรงนี้แล้วเปิดได้ก่อนยิ่งดีครับ เปิดก่อนได้ไม่มีปูดเปิดก่อนไม่มีปูดฟาร์มนี่ เรียบร้อยบอกเลย <laughs> นั่นมี flicker หรือเปล่าครับ ซึบซึบ โอ้โดนอีกแล้ว
First.
เอาครับ นี่คือการกดมาจ้าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะครับผม มันก็จะมี trick แบบ ไปตัดหลังพุ่มดักพุ่มนู้นพุ่มนี้พอได้แล้วก็ พอเลเวลนู้นเขาสู้เราไม่ได้ก็ใส่เลยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับฮีโร่ที่ ค่อนข้างชำนาญนะครับ หมายถึงว่ารู้ฮีโร่ มันก็เป็นแบบนั้นไปเลยสไตล์แบบ ถ้าได้กดแล้วก็แบบยาวยาวเหยียดจะกดแบบยาวเหยียด แต่ว่าสุด สุดป้อมแบบมโนทรง <laughs> ยอม <laughs> แต่ก็ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับถ้า ทำให้ผมได้ solo lane ถ้าแบบอยู่ปล่อยอย่างหนึ่งแล้วตัวเรามันแก้ทางตัวเรามันสู้ได้แบบสบายๆอยู่แล้วผมก็จะสู้ได้แบบ ฉลิวเลยนะครับฉลิวยิ่งกว่าเตาหลิว ยิ่งกว่าเตาหลิว จุกว่ะ จุกโอ้โห flicker อีก ใส่สุดครับครั้งหน้าเราจะใส่เขาแบบสุดยิ่งกว่านี้ บนก็เล่นไปล่างก็ชนะสบายๆครับ เสีย flicker ไป อันนี้ก็ test แบบ test หนักๆเลยนะอยู่ในเลนอย่างเดียวครับ ว่าเขาสู้เราได้หรือไม่นะครับ ก่อนเลเวล4อาจจะเสีย ก่อนเลเวล4เราเสียทรงนะครับหลังเลเวล 4เราได้ทรง
I must carry on
ต้องพูดแบบนี้
my ancestors' legacy.
ฟาร์มต่อครับผม เกมนำแล้วอย่าลืมฟาร์มนะครับอย่าลืมทำเลนนะครับ ไม่งั้นในเกมมันจะกลับมาตามได้เลยครับผมเกม MOBA นี่มัน อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
Family first.
และแน่นอนนะครับที่ต้องมา ถ้ามีปาปริก้า อุลบินโอซาฮือซาฮูโฮเฮไม่รับให้ด้วยแกล้งซาตูโอ้ยซาตูอย่าได้ solo queue ว่ะ
Sometimes life is difficult.
จมเลนซาต้ามาก็ได้ ฉีมาก็ได้เอา ตอนนี้เราต้องไปรับเลนครับไม่อยากยุ่งกับนาเขาเท่าไหร่ แต่ถ้าได้เมื่อกี้ก็ดี ไปเราไปเดินเล่นกันบ้างดีกว่าครับผมบิ้วมาเป็นสายแรงเลยนี่ครับ เจาะเหลียงออมนี่แอม
Sometimes
อุ้ยหน้าฟิกจัดจริงแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เอาเลยไหมเพื่อนนาคอสลงล่างมาเอาเลยดีกว่า คิดว่านาคอสจะ มาฟาร์มต่อนะเนี่ยเกมตามแบบว่าตาม อุ้ยมั่วแล้วกูเอาไปดีกว่า มั่วละ
Must carry on my ancestors' legacy.
เชื่อม damage เชื่อม damage เอา damage ขึ้นมาแต่ว่า โอ้ cannot charge the target เราไม่สามารถแตะ target ได้นะว่า target นั้นใช้ ulti ไปแล้ว นี่ครับดาบแดงไปเลย แรงครับ เราบอกได้กลัวแล้ว แต่ผมก็อยากลองเหมือนกันนะตอนที่ผมเล่นมาจ้าแล้วเจอฉีผมก็อยากลองเหมือนกัน เดี๋ยวมันต้องมีนะมันจะต้องมีแน่นอน
Family first.
แต่ไม่รู้วันไหน วันนี้ก็เลยมาจ้าบ่อยเหลือเกิน โอ้โหพีทไฟผ่านแล้ว เอาสุดแบบว่าโนทรงเลยว่าเราได้ป้อมไปด้วยแล้วตอนนี้กำไร vs เอ้ยไม่ใช่กำไรมีแต่กำไรมาตอนนี้ ตัวนี้มาโกงเพื่อนมันแบบว่ามันเบอร์อะมันเบอร์วังอะเวล1เวล2ไม่เข้าป่าเขาแล้วอะ มาจู้ อิสมาจู มาจู้กู้อีกู้
I don't care for fame,
ครับผม
but right now I need it to feed my family.
4 วิ เลยครับ ผมเข้าไปถึงเลยครับ เพื่อนต้อง วอนไม้ผมได้เซตนะครับแล้วบินเข้ามาส่วนนี้สวยแล้วเซตไปเซตไป3เซตไป3สวยสวย มันต้องบีบเป็นอย่างนี้เพื่อน
Deep breath.
ทีมก็ต้องได้เป็นทีมเว้ยไม่อาวีเล่นคนเดียวมันไม่เก่งครับถึงว่าคุณจะเก่งเท่าไหร่ นะครับแต่มันก็ต้องเลยเป็น ชิบหายแล้ว โอ้โดจุก โอ้จะพลาด กูเอาตัวนี้ละกันกูกลับเอาตัวนี้ เย้ยโอ้ยมาจุก โอ้มันรู้ทรงก็คือถ้าพลาดในเรื่องของอันติตายแน่นอนนะครับนี่ผมกดเข้ามาทั้งเกมนะแค่พลาดทีเดียวก็คือตายได้เลยนะสำหรับมาจ้า vs ฉี สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอนาออฟฉีครับ ดาบแดงแรงฤทธิ์นี่เราจะโอ้โหอันติ แปะเลยครับผมแปะมาครับ ก็สบายนะรู้สึกสบายครับแต่ว่าห้ามพลาดเท่านั้นเลยสู้กับมาจ้า เอ้ยบวกกันอีกแล้ว เอ้า อย่างวะ มันแบบว่าซิกแซงอะครับแต่ว่าตีผมมาอีกรอบแล้วรอที่เล่นไอ้นี่เลยนี่ครับวันนี้เราเม้มมาจ้าเท่านั้นคอนเทนต์เม้มมาจ้า คอนเทนต์เม้มมาจ้าแต่ว่า โอ้ตอนนี้ไปแล้วจ้าไม่ไหวแล้วจ้าตอนนี้ กดมาขึ้นมาน่าจะยื้อไม่ไหวยื้อไม่ไหวโดนซอยด้วยสจวตยิงด้วย skill หนึ่งหรือไม่ไม่ครับผมไม่มี stack เอา ข่อยกับพึ่งเคลียร์เลนเซตเด้อ เซตเด้อน้องเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ ดึงมาหน่อยครับ คลิปนี้เราจะเม้มมาจ้าเท่านั้น เราจะ test ให้แบบว่าเต็มประสิทธิภาพ เต็มคลิปนะครับ <laughs> เฮ้ยซาดโอ้ เอวหวานว่าเดี๋ยวนั้นเราเอวหวานจ้า โหวินาทีกับ flicker นะครับตอนนี้ยังไงก็ยัดเอ้าโหเอ้า <laughs> ยังไม่ทันได้ยัดเลยเพื่อนบอกว่าไม่ต้องไปกูจับมารอแล้วกันโลเกะ และก็ ที่ด่าแล้ววะเนี่ย เล่นมาไม่ได้ดูเลย ประมาณนี้ครับก็โอเคนะเท่าที่เพื่อนๆเข้ามาในตีมแล้วบอกว่ามีตัวมาจ้านู่นนี่นั่นแก้ตอนแรกผมคิดว่ามูลาด สบาย แบบว่าสบายครับผม ไปกันเลยครับผมกับที่พี่ เก่งทุกซีซั่นผมพูดเลย ชี offlane ครับ มาครับกับคลิปนี้แอดรู้สึกว่ามาจ้าจะ โดนแก้แล้วนะครับโดนแก้แล้ว
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ไม่ใช่แก้ ผ้านะแก้บั๊กนะ ครับ วิ ชิบหายแล้วกูรับถึงกับเพื่อน คือนิ้วมันไวกันนิ้วแบบ กูไม่มีรถก่อนนะ จะแพ้มันหมดเลยนะเพื่อนอย่าเลย เลเวล 4เท่านั้น มาผมช่วยได้คนนี้ มา ตายไป เสีย flicker พร้อมกัน โอ้โหเดี๋ยวสโลด้วยสิเอ้ย จบบนแคบปั่นจบบนแคบ เต็มสูงก็บอกเลยว่าคลิปเอ้ยไม่ใช่เกมนี้ เวทแบบกระหน่ำ กลาง1 offlane 2ป่า3 support 4แกร็กนะครับแกร็กเป็น damage เวทนั่นแหละ4เวทนะครับยังไงก็ ทอยครับหวานเจี๊ยบ
Sometimes a fight
บอกว่าหวานเจี๊ยบ
beats an argument.
นี่ถ้ามันแรงเกินไปนี่ไกลอาร์ standard มาอันที่2นะครับ <laughs> อันเดียวก็พอแล้ว เอาละ โอ้โหโหดหินขวาเพื่อนโหดหินขวาหวัน โอ้โห how to train your dragon โหดหินขวาเพื่อนตันสอง สอง พนมมือเลยครับทีมตรงข้าม I'm proud of you ฉี you very good boy โอ้โหตีคนเดียวได้เลยโอ้โหตัว ก็ยังเก่งอยู่ เก่งอยู่ครับ โห แอบไปเสี่ยวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้จำไม่ได้แล้วว่ากี่ดาวนะครับแต่ว่า
I don't care for fame, but right now I need it to feel.
ต้องมา ดูอีกทีผมก็ลืมไป แล้ว สวะอะ เอาไม่ดูว่าค้างคาวก็ทิ้งค้างคาวไว้ โอ้ซาวเลยว่ะโอ้ยเอา สู้เลยครับ โขดหินแต่ต่อยไม่ได้ต่อยที่แทนไปก่อน <laughs> 1 2อาสวยเพื่อน ขออนุญาตฮิวตรงนี้ขอบคุณครับ อันนี้2-2-2นะเพื่อนๆอันนี้ไม่ลมนะสองเท่าแล้วป่าฝั่งเรากับป่าฝั่งเขาก็มาเล่นเหมือนกันนะครับสองเท่าสองเท่า วอเดอร์เราโหดจัดอะโหดแบบว่า สวยมากเพื่อนผมแค่ทำจังหวะต่อให้ แค่นั้นเลย จังหวะฆ่ามาจ้าก็น่าจะประมาณนี้แหละ ได้เปิดก่อนนะครับมีปูดแน่นอน เว้นแต่เขาจะออกแบบพวกก่อสะท้อนมาเอาไว้หนีนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันก็จะลดทอนในเรื่อง damage ไปเนาะหรือว่าอาจจะออกเป็นไกอา standard คล้ายๆกับ item ของลอริออน ตอนที่ลอริออนมันดังช่วงนูนูเล่นเนี่ยน่าจะประมาณนั้น ถ้าออก item กันนะแบบพวกฟอสการ์ด ไกอา standard อะไรเงี้ย แต่อย่าไปแอดการ์ดนะผมบอกเลย มีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสนนะ <laughs> ไปต่อที่ต่อยครับผม โอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยใจเย็นน้อง แล้วคุณคิดว่าผมจะกลับอย่างนั้นเหรอผมมีคิวหลังป้อมผมไม่กลับหรอกนะครับ ไม่กลับไม่กลับรอ จะจับปั๊บจับอ้าวโหเอ้ย วันนี้เราพลาดเองว่ะ เราไม่น่าโลกเลยเราไม่น่ารีบกดเลยเพราะว่าชุบช้าพูฟ้าอย่างเงี้ย ก็กลัวเขากดอันติแหละก็เลยรีบกดก็โลกนะครับ สำหรับทอเนี่ยผมไม่ได้ขึ้นแบบว่าขึ้นชิ้นเต็มนะก็ขึ้นเป็นแค่แยกสอนนี้อาจจะบอกทุกคลิปแหละ อันละ90นะครับมันรวม2อันก็180ขึ้นชิ้นเต็มมันอยู่ที่ 220ไม่ก็ 200ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทอยชิ้นเต็มแต่ว่าได้ในเรื่องของต้านเวทเท่านั้นนะครับแล้วเราก็ไปแยกขึ้นเป็นพวกดาบแดงทีพิเชอร์ได้เลยนะครับตอนนี้เราก็ได้กันเวท180ละ
Carry on, my ancestors.
เกมนี้เราดีว่ะว่า
Family.
ลอเรียวก็ไม่ชอบ stun ใช่ไหมล่ะหนักๆลอเรียวก็ไม่ชอบนะครับเขาถึงเอาพิโลไฟมา เมลอเรียวอ่ะ แต่ถ้าเขากดพิโลไฟได้แล้วได้ลำรัวๆก็ เราก็ร่วงเหมือนกันครับ เราก็ร่วงเหมือนกัน <laughs> เราก็ร่วงเหมือนกันครับ ดึงนะจ๊ะกดตีมา
Care for fame, but right now,
สวยแล้วผักที่สองโอ้โหพิโลไฟว่ะ พูดถึงก็มาเลยแต่ว่าแอนต้องออกละ วิ ลอดช่องสิงคโปร์ เฮ้สิงคโปร์เฮ้ถูกแล้ว สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ เมื่อกี้ถ้าโจ๊กเกอร์ยิงได้ก็สวยละ แต่ไม่เป็นไรครับ พูดถึงลอดช่องก็น่าจะหิวแล้วนะครับหิวของหวานหรือเปล่า หวานปาก ปาท่องโก๋ก็น่าอร่อย
I must carry on my ancestors' legacy.
หิวด้วยไปก่อนครับตอนนี้ แต่ได้ปลาฟ้าจริงเลยอะ มาแน่ครับมาแน่แม่จ๋าบอกเลย มาแน่แม่จ๋าแล้วใช้ Purify ไปแล้ว โอ้โหตอนนี้ เกี่ยวนี้คู่ครับผม หวานหวานอีกแล้วหวานเจี๊ยบ Purify เราใช้เพียวริคู่ อ่ะฮือหวานเจี๊ยบตัวเธอ มันมีอะไรทำละ ขอด้านนี่ไงเฮ้ยอ๋อ1-1กันอยู่1-1กันอยู่ เอาละจะเอาไม่ใช้1-1แล้วเอาละเพื่อนๆใครดูครับพนมมือนะครับพนมมือเลยนะตอนนี้คุณผู้ชมพนมมือเลยให้ โอ้โหแต่ว่ายังไม่ได้ กล่าวบอกว่าขอให้ป่าเรารอดนะครับหรือว่าวันเดอร์โมเมนต์ได้กลับ สู่โลกแห่งสมบูรณ์แต่ว่า ไปแล้วกลับสู่บ่อแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรทำไงเกมมัน โอเคเรามี Dark Slayer นะผมรอเพื่อนเกิด2คนนะครับแล้วเราค่อยปล่อย object โอ้โหมันดูด ก็อยากจะสวนอยู่นะเพื่อนแต่ว่า มา เพื่อนเกิดด้วยนั่นเดี๋ยวเราจะปล่อย Dark Slayer ครับถ้าปล่อยนะตอนนี้ถามว่าปล่อยแล้วได้ อะไรใช่ไหม
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
นั่นแหละ นั่นคือคำตอบว่าปล่อยแล้วได้อะไร โอเค ยืนรอตั้งนาน เพื่อนเกิดหมดแล้วนะครับก็ปล่อยด้านบนไปเลยป้อมมันเยอะสุด เวลาเพื่อนเกิดเราก็จะมีแบบห้าคน5คนใช่ไหมเราก็จะพร้อมที่จะโถมป้อมเราทำล่างไปแล้วอะไรอย่างนี้เราทำกลางมันก็จะเข้า3เลนนะครับโอ้โหเดี๋ยวโผล่มาแบบนี้ กูจึ้งเลย2คนก็ไม่ได้ตั้งตัวอยู่ได้เลย ช้อนล่างไม่ได้ทำแล้วนะครับก็จะมี2เลนก็จะมีกลางเข้ากับบนเข้าแต่ว่ามันมีหมาใหญ่อุ้ย โบต้องใช่หมาใหญ่เร็วโบต้องใช่ เหมือนเดิมครับ ปกคลิปเป็นยังไงเราก็จะเม้ม ฮีโร่ตัวนั้นๆนะครับ เนี่ยโดนแก้บั๊กแล้วโหยังเล่นไม่ทันได้สนุกเลยเพิ่งเล่นได้2วันเลยยังไม่ได้แบบเต็มที่เลยไม่ได้เต็มที่เลยโอ้โหพีไฟอย่างไวเลยว่ะ จากคลิป วันนี้ผมอัดฉี่ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวานนะผมอัดไว้แล้วเว้ยก็กะจะลงวันไหนสักวันนี่แหละเอาบอกว่ามันก็สู้ได้สบายๆแต่ว่ามันโดนแก้บั๊กแล้วก็ให้ไป2คลิปแล้วก็โหคลิปนี้60นะครับซึ่งผมอยากเล่น มาจ้าใน rank Supreme มากผมไม่ได้เล่นไม่พอตรงข้ามเล่นไม่พอตรงข้ามเล่นก็เพื่อนเล่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับฉีแก้ทางมาจ้านะครับเจ้านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม